พระเจ้าประทาน พระเยซูพระบุตร ทรงรักและให้ อภัยแก่ข้า ทรงไถ่ตัวข้า ด้วยสาระพระชน อุโมงค์ว่างเปล่าย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่ พระเจ้าประทาน พระเยซูพระบุตร ทรงรักและให้ อภัยแก่ข้า ทรงไถ่ตัวข้า ด้วยสาระพระชน อุโมงค์ว่างเปล่าย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่ให้พี่น้องยกเสียงขึ้นร้องด้วยกันดังๆว่า เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ยกเสียงขึ้นร้องด้วยกันดังๆว่า เพราะพระองค์ทรงอยู่อาเมน ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้ ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ พระเยซูลูกขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์นั้นยังทรงพระชนอยู่ และพระองค์นั้นทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ โอ้ลูกขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ประทานกำลังให้กับเรา ในยามที่เราอ่อนล้าและอ่อนแรง พระองค์จะทรงเสริมกำลังให้กับเรา เพราะพระองค์นั้นทรงรักเรา และทรงห่วงใยเราทุกคนเสมอ โอ้ฮาเลลูยา ลูกขอสรรเสริญพระองค์พระเยซู ลูกขอนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่รักของลูกแต่เพียงผู้เดียว พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากคนตรมพงครี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์รักพระองค์ มีพระ องค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงครี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์รักพระองค์รักพระองค์มีพระองค์มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ นมัสการ พระองค์ ตลอดชีวิตนิรันดร์ นมัสการ พระองค์ ตลอดชีวิตนิรันดร์ให้ยกเสียงขึ้นแล้วบอกว่านมัสการ พระองค์ ตลอดชีวิตนิรันดร์นมั สการ พระองค์ ตลอดชีวิตนิรันดร์ นมัสการ พระองค์ ตลอดชีวิตนิรันดร์ โอ้ลูกนมัสการพระองค์ องค์พระเยซู ลูกถวายพระสิริแด่พระองค์ องค์จอมราชานิรันดร์ ผู้ทรงคู่ควร ผู้ทรงประทับอยู่ ท่ามกลางพวกเรา พระสิริพระสิริ มีแด่พระนามพระองค์ องค์พระเยซู ลูกถวายพระสิริแด่พระองค์ องค์จอมราชานิรันดร์ นมัสการพระองค์ นมัสการ พระองค์ ตลอดชีวิตนิรันดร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 ์ ตลอดชีวิตนิรันดร์ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ ลูกนมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ องค์พระเยซู นมัสการพระองค์ องค์จอมราชานิรันดร์ ลูกถวายพระสิริแด่พระองค์ ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง ผู้ทรงเป็นความจริง ผู้ทรงเที่ยงธรรม นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ โอ้ โอ้ ให้เราได้ หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกคราเติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ชุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น ให้พี่น้องยกมือขึ้นครับ เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณขอให้รับจากพระองค์จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น พระองค์ทรงเติมเต็มเราให้เต็มล้นในเวลานี้แล้ว เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ชุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญาบอกว่าเติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ชุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต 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 โอ้ลูกอยู่ในการทรงสถิต ขอให้พี่น้องนั้นรับด้วยความเชื่อนะครับ ขอให้พี่น้องยกมือขึ้นรับด้วยความเชื่อ เพราะความเชื่อเท่านั้นแหละที่ทำให้เราเป็นอิสระได้ เพราะความเชื่อในเราทำให้เรานั้นยืนอยู่บนชัยชนะได้ พระเจ้าต้องการเติมเต็มเราทุกคนในเช้านี้ ไม่ว่าที่ผ่านมาในอดีตนั้น เราต้องเผชิญในสิ่งไหนก็ตาม แต่ในเช้าวันอาทิตย์นี้ พระเจ้าต้องการเติมเต็มเราทุกคนที่นี่ พระองค์นั้นทรงประทานกำลังใหม่ให้กับเราเสมอ เราสามารถที่ยกมือขึ้นรับจากพระองค์ได้ และบอกว่าลูกขอรับการเติมเต็มจากพระองค์ โอ้ลูกขอรับจากพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครา อยู่ในการทรงสถิต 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 ขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงประทานกำลังใหม่ ให้กับเรา ขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ ผู้ทรงประทานสันติสุข ผู้ทรงรักษา ผู้ทรงจัดเตรียมยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา พระเจ้านั้นพระองค์นั้นทรงเป็นผู้จัดเตรียมยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเป็นแพทย์ผู้ทรงรักษา พระเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราทุกคนที่นี่ พระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งท่าน เพราะพระองค์ทรงรักท่าน